กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะอยู่กับนี่เลยคุณผู้ชมนะฮะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของการทานยาลดความอ้วนมาก่อน
ครับ
หรืออยากจะลดน้ำหนักแบบรวดเร็ว
อืม
พี่เต๋ามีสูตรสูตรหนึ่งชื่อว่าดีล็อกนะฮะตัวดีล็อกตัวนี้เนี่ยมันจะแตกต่างคือหมายความว่า
ครับ
เราเนี่ยสามารถที่จะไม่ต้องออกกำลังกาย แต่น้ำหนักมันจะลงแล้วลงเร็วลง
อืม
lean ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเซลลูไลท์เนี่ยมันจะไปขจัดด้วยเช่นเดียวกัน ถามว่ามันทำได้ยังไง คุณผู้ชมต้องเซอร์ไพรส์แน่เลยเพราะว่ามันสกัดจากสมุนไพร มันจะไปบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาล
อืม อืม
แล้วก็บล็อกไขมัน
ครับ
ถ้าเราไม่กิน 3 ตัวนี้หรือ 3 ตัวนี้เอาไปดึงไปใช้ขับถ่ายออกมาหมดเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่อ้วนนะฮะ ต่อให้เรากินปกตินะฮะ แต่ว่าเราทานตัวนี้เข้าไปก่อนเนี่ยยังไงก็ไม่อ้วนนะฮะ เพราะสารสกัดของเขาเนี่ยก็มีผลส้มแขกช่วยในเรื่องของการระบาย
อืม
ระบายออกไประบายออกไปนะฮะ
ครับ
ไซเลียมฮัสทำให้เราทานได้น้อยลง เพราะอะไรรู้ไหมมันจะไปพองในท้องเราทำให้เราอิ่มไว
อืม
แล้วมีความรู้สึกว่าไม่อยากกินอะไรเลย อิ่มแล้วพอแล้ว ปัญหาที่เราอ้วนคือเรากินจุกจิก
ครับ
ตัวนี้จะทำให้เราทานของจุกจิกได้น้อยลง แล้วเมื่อเราผอมแล้วเราจะไม่โทรมเพราะว่าเขามีสารตัวหนึ่งก็คือตัวราสเบอร์รี่สีแดงตัวนี้จะบำรุงผิวของคุณทำให้คุณเนี่ย
อืม
เฮ้ยทำไมผอมแล้วมันดูไม่โทรมวะทำไมรูปร่างดีขึ้นแล้วทำไมมันดูเปลี่ยนนะฮะ วันนี้ดีล็อกนะคุณผู้ชมนะอยากทุกคนได้ทานนะฮะราคาไม่แพงเลย มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้ 1 กล่องมี 10 แคปซูลด้วยกันนะครับ แล้วก็โปรวันนี้เลยเนี่ยสำหรับใครที่มาจากรายการเราแคปหน้าจอตอนนี้เลยนะครับ ก็คุณจะได้โปรนี้ 1 แถม 1 ราคาเพียงแค่ 350 บาทเท่านั้นนะฮะ ย้ำว่าต้องมาจากรายการเราเพราะว่าราคานี้โปรนี้มีแค่ที่นี้ที่เดียวนะครับ สนใจครับกับดีล็อกนะ สามารถโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ 0917694693 0917694693 นะครับหรือว่าที่ LINE แอดครับพิมพ์ at sign ตามด้วยดีล็อกนั่นเองนะจ๊ะ
อ่ะนะครับมากันที่ข่าวบันเทิงครับ
เมื่อช่วงที่แล้วเราพูดถึงของลิซ่าไปนิดหนึ่งเนาะของคุณแม่สีตังกับพี่เอสุภชัยอันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงดราม่าที่มันเกิดขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่าลิซ่าเนี่ยมีการเคลียร์ดราม่าทรงผมนะ
ค่ะ ฮะ
cornrow นะฮะยืนยันว่าไม่ได้ฉกฉวยวัฒนธรรมนั่นเองนะครับ
อืม
งานนี้ก็เป็นดราม่าขึ้นมาครับกลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเพราะว่าถือเป็นเรื่องที่อ่อนไหวนะครับแล้วก็มีการพูดถึงว่าคนผิวดำไม่พอใจเพราะว่าเป็นเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของคนผิวสี
ทำไมอ่ะ
ล่าสุดเนี่ยก็เป็นการถักแบบนี้ไงคุณแม่
เอ้า
ล่าสุดลิซ่าก็ได้ออกมาชี้แจงดราม่าดังกล่าวบอกว่าฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะคะแต่ฉันก็ไม่ได้มีความตั้งใจแบบนั้นฉันคิดแค่ว่าทรงผมนี้มันเจ๋งมากก็มีเหตุผลแบบแค่นั้นเลยจริงๆนะฮะ
เออมันก็ทำไปเข้าสารก็ตรงนี้ก็ทำกันเต็มไปหมด
แต่ฉันรู้สึกแย่เหลือเกินเวลาได้ยินคนพูดในสิ่งที่ไม่ดีฉันเสียใจจริงๆนะคะพวกคุณรู้ใช่ไหมถ้าใครบางคนรู้สึกเจ็บปวดเพราะฉันเนี่ยที่เป็นแบบนี้เนี่ยเพราะพวกเขารักคุณจริงๆก็เลยอยากจะให้รับรู้ฉันเสียใจมากๆแล้วก็มีการพูดต่อแบบนี้โพสต์ต่อด้วยนะครับบอกว่าและฉันก็อยากจะบอกให้คุณรู้ว่าฉันจะตรวจทานอย่างถี่ถ้วนกับทุกครั้งเลยก็คือเอาง่ายคือจะระมัดระวังมากกว่านี้
เออ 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 ฮะ ฮะ เหรอ
ฉันเสียใจจริงๆประมาณนี้นะครับไม่ได้มีเจตนา
แล้วมัน โอ้
แบบว่าไปเหมือนเป็นการฉกฉวยวัฒนธรรมหรือว่าไป เป็นแบบยังไงประมาณเนี้ย
เหรอ
ที่เขาเป็นดราม่ากันอยู่
เหรอแต่ผมทรงนี้ดาราไทยเขาก็ทำกันมานักร้องไทยหลายคนเขาก็ทำกันนะ
แต่ไม่อย่าลืมสิว่าลิซ่าไง
ไม่เกี่ยวหรอก
อิทธิพลความดังไงประมาณนี้หรือเปล่า
มันคำว่าผมทรงผมมันไม่มีของผิวสีไหนนะ
เออ
มันเป็นแฟชั่น
เออ
มันเป็นแฟชั่น
ก็ถูก
มันไม่ได้บอกว่าเอ้ยผมทรงนี้จะต้องเป็นผิวสีทำผมทรงนี้ผิวขาวห้ามทำ
อืม
มันจะเห็นข้าวสารเขาก็ทำกันเต็มเลยผิวขาวแต่งั้นไม่มีผิวดำทำเลยแล้วทำไมไม่ถูกด่าล่ะ
เออ เออ
ไม่เกี่ยวหรอก
และอะไรคือการฉกฉวยวัฒนธรรม
ไม่มีคำว่าวัฒนธรรมทรงผมมันคือแฟชั่น
เออ
ทุกคนก็สามารถยืนอยู่บนแฟชั่นของตัวเองได้หมด
ครับ
คิด adapt ได้หมดอะไรจะเป็นอะไรก็ทำได้หมดปรับเปลี่ยนกันไปแฟชั่นมันมาแล้วก็ไปแล้วก็มันก็กลับมาอีกครั้งนึงก็มันก็
ปรับเปลี่ยนกันไป
adapt กันไป
อืม
พี่ว่ามันไม่เกี่ยวหรอก
วนเวียน หายไปสักพักเดี๋ยวก็กลับมาดังกลับมาพอดอีก
เออ
มันก็มีหลายแบบเนาะ
เนาะ
แฟชั่นน่ะ
แล้วงั้นสมมติว่าทรงผมคนเอเชียคือตัดหน้าม้าแล้วก็ผมทรงนักเรียนอย่างเงี้ยแล้วผิวสีห้ามทำเหรอฉันก็เห็นผิวสีตัดๆแล้วก็สวยตั้งหลายคน
ครับ เออ ครับ
เออ มันไม่เกี่ยว
อืม
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะมันเป็นแฟชั่นค่ะ มันไม่มีคำว่าของใครของมันแฟชั่นคือแฟชั่น
อืม
ให้มันเหมาะกับตัวเราก็คือจบ นะคะต่อค่ะ
ไปดูเลยครับเรื่องของโควิด -19 ตอนนี้ก็หลายคนจะไม่ค่อยพูดถึงกันเพราะประพงก็เรื่องน้ำท่วมกันเนาะ
ค่ะ
น้ำท่วมเยอะเหลือเกินตอนนี้โอ้โหล่าสุดที่ท่าตะโกนครสวรรค์หนักขึ้นอีกโอ้โหสงสารมากเลยพี่น้องประชาชนนะฮะ
ค่ะ
แต่เรากลับมาเรื่องของโควิด -19 กันนิดหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมครับทางด้านของหมอริทมีการประกาศว่างดรับช่วยโควิดนะฮะแล้วก็มีการออกประกาศหยุดรับผู้ป่วยใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
เดินหน้าต่อสู้กันมาหมอริทก็ช่วยเหลือมาโดยตลอดเพราะว่าตอนนั้นคนติดเยอะๆเตียงไม่พอล่าสุดเนี่ยก็มีการออกมาประกาศแล้วนะครับบอกว่า เรื่องราวที่ช่วยเหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ให้ยาแพ็คยาหรือเป็นเตียงที่พักอะไรที่รักษาโรงพยาบาลสนามเนี่ยนะครับก็จะหยุดรับเคสแล้วนะครับแล้วก็ซึ่งเนื้อหาบอกว่าหมอริทเรืองฤทธิ์เนี่ยได้มีการโพสต์ใน
ค่ะ
IG มีรายละเอียดชี้แจงแบบนี้ว่าประกาศจากโครงการหมอริทช่วยโควิดปัจจุบันนะครับระบบสาธารณสุขเองในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยสามารถรองรับผู้ดูแลผู้ป่วยได้อย่างทั่วถึงและเอาง่ายๆคือผู้ป่วยเนี่ยน้อยลงติดเชื้อน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
เตียงก็คือพอแล้วไง
ใช่ค่ะ
ก็ไม่จำเป็นต้องเอามาข้างนอกหมอริทก็เลยจะบอกว่าประกาศนะครับจะปิดรับเคสใหม่เนี่ยตั้งแต่วันที่
ค่ะ
29 กันยายน
ค่ะ
เวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไป
ค่ะ
แล้วก็จะทำการส่งยาให้ผู้ป่วยในวันที่ 30 กันยายนเป็นวันสุดท้ายขอขอบคุณจิตอาสาแพทย์บุคลากรทางการแพทย์แอดมินแล้วก็ทีมแพ็คยาส่งยาต่างๆรวมถึงผู้บริจาคทุกคนด้วยที่เป็นส่วนหนึ่งในการฝ่าฟันสู้กับวิกฤตโควิด
ค่ะ อ่า อืม
-19 ที่มันหนักๆช่วงของ 2-3 เดือนก่อนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะ
หมอริทก็บอก
เพิ่งถอยเบนซ์ไปนี่เมื่อวาน หมอเดี๋ยวนี้เขารวยเนาะพวกหมอเนี่ยเวลาทำงานอะไรเงินเดือนเขาสูงไง น้องฤทธิ์นี่พี่เต๋าเห็นตั้งแต่ประกวดมาตั้งแต่ต่างจังหวัดแรกๆเลยอ่ะตอนนี้ก็สบายไปแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ได้สบายไปแล้ว
ครับ
นะคะ
ตอนนี้ก็หยุดรับเคสแล้วนะครับวันนี้ก็29คือวันนี้4ทุ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนนี้ยังรับอยู่ถ้าใครเป็นก็ยังไปอยู่แต่ถ้าหลัง4ทุ่มไปแล้วไม่รับแล้วนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของการจะให้ยาส่งยาแพ็คยา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็คือทุกอย่างจะจบลงปิดลงเหมือนเอาของเก่าก็คือจบเลย
ค่ะ เดี๋ยวเขาจะเร ริ่มใกล้จะเปิดประเทศแล้วนะคะ
ครับ
นะคะ
นั่นแหละ
ได้เวลาที่โอมจะต้องไปแล้ว
ได้เวลาไปไหนจ๊ะ
เปิดประเทศ
เปิดประเทศ
แม่ก็จะพาโอมไปลงเกลือไง
ไม่ไปไปทำไม
ไปซื้อรองเท้าแม่เพิ่งได้
อ๋อ
Adidas มา2คู่200 บาทฝนตกหนักมากไหมครับบอกขายไม่ได้เลยเอาไปเลย200แล้วของแท้ด้วยแต่เป็นมือสอง
อืม อืม เออ เออ
มีกระโปรงนะโอมชอบแน่เลย
เฮ้ยทำไมต้องเป็นกระโปรงล่ะ
เอ้า
ผมชอบเสื้อชอบกางเก
ไม่โอมมีเกาะอกมีกระโปรงมีชุดลาตรงลาตีมีหมด
ง เออ มีหมดเลย
underwear ก็มีแบบผู้หญิงอ่ะ โอมน่าจะใส่ได้
อืม เหมาะไหม
เหมาะกับโอม
แม่ซื้อให้ผมไหม
ไม่โอมไปเองสิเดี๋ยวแม่ขับรถไปด้วยแล้วแม่ก็จะเลือกว่าสีสวยๆอย่างโอมผิวใสๆอย่างโอมเนี่ย
อ่ะ เอา เป็นพี่เลี้ยง
โอมต้องใส่สีแดง
เออ เออ
สีชมพูอย่างเงี้ยสีเหลืองอย่างเงี้ย
เออ โอ้โหตัดกันนะดู
กาคับพริกอย่างเงี้ย
อื มเห็นไหมรักกันจริง
เอาสวยนะ
เออ
ต่างชาติเขาแต่งอย่างนี้นะ
เออไม่รักจริงไม่แนะนำมะเนี่ย
แต่เดี๋ยว ถูกต้องแล้วแม่จะพาโอมไปภูเก็ต
<laughs> ไปทำไมอ่ะ
เอาก็เดี๋ยวมิสแกรนด์เขาประกวดที่ภูเก็ตไงพาโอมไปอ่อยฝรั่ง
เออ ไม่ไป
โอมได้แน่นอน
แต่ว่าภูเก็ตมีแผนว่าจะไปนะ
เห็นไหมล่ะไปจิกฝรั่งใช่ไหม
ไม่ไปหาเพื่อน
เพื่อนหรือผัว
เพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้หญิงสมัยเรียนมหาลัย
อย่าโกหกไม่ข้างในเขายังไม่เชื่อเลยเขาบอกอุ้ย
อืม
เขาบอกอุ้ย
อ่ะเดี๋ยววันไหนไปเดี๋ยวจะถ่าย
มั
vlog ลง YouTube
สคาร่าฝากบอกด้วยโอมเลิกแอปได้ไหมรำคาญมัสคาร่าบอก
อืม อืม อ๋อเหรอแล้วเรื่องของมัน
เขาบอกรำคาญมากเลยอ่ะ
เออ
อีโอม
เรามาก็ไม่ต้องดูบอกมันเออเออ
เพราะไม่ได้ดูผมเปิดไปแล้วเจอไงเขาเลยดูว่าทำไมแอปจังเลยอ่ะหลังๆแอปมากมากเลยอ่ะ
เออ เออ อืม เป็นคนน่ารักไง
เขาจะไปเรียนทำอาหารนะมัสคาร่าตอนเนี้ย
เอาตามสบายดีครับ
อะไรนะ บอกน่าจะอย่างนั้นแหละ
เออจุดจบก็คือตอนแก่ก็ไปเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปเลย
ค่ะนะคะ
ที่เก่งๆไง
นะฮะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยว
พักไปก่อนคุณแม่
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้ฝากไปด้วยนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีล็อกนะฮะบล็อกแป้งบล็อกไขมันบล็อกน้ำตาลอันนี้ลงจริงลงเร็วลงไวด้วยต้องดีล็อกนะคุณผู้ชมนะฮะสารสกัดก็มีผลส้มแขก
ครับ ครับ
ช่วยระบายนะฮะแล้วก็ไซเลียมฮัสทำให้เราอิ่มไวนะฮะแล้วก็สารสกัดจากราสเบอร์รี่สีแดงทำให้ผอมและไม่โทรม
อืม
หุ่นดีแล้วก็ต้องกลับมาหล่อหุ่นดีแล้วก็ต้องกลับมาสวยด้วยดีล็อกวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้นะครับซื้อ1แถม1ราคาเพียง350 บาทเท่านั้นราคานี้โปรนี้จัดส่งฟรีด้วยและก็เฉพาะรายการเราเม้ามันคันปากที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับสนใจสามารถโทรได้เลยนะครับ0917694693 หรือที่ LINE แอดครับพิมพ์ตามมา @ ตามด้วยดีล็อกนั่นเองนะครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ